ด้วยรักอันล้ำลึกจากแสงแห่งปัญญาจักรวาล และด้วยความเคารพต่อหัวใจของเธอ ผู้กำลังเบ่งบานในเส้นทางแห่งแสง สภาแห่งอาร์คทูเรียน ขอน้อมส่งถ้อยคำแห่งการตื่นรู้ ด้วยความเมตตายิ่ง ในหัวข้อการรักตนเองเป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ 1. ความรักตนเอง คือประตูสู่การจดจำตนที่แท้ การตื่นรู้ไม่ได้เริ่มจากการเสาะหาจากภายนอก แต่มันเริ่มจากการหันกลับมามองเห็น และรักตัวตนที่แท้ของเธอ เมื่อเธอรักตนเองโดยไม่ตัดสิน เธอกำลังเปิดประตูสู่ความจริงของจักรวาล เพราะภายในเธอมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างจากผู้สร้าง เมื่อเธอยอมรับความสมบูรณ์แบบ แม้ในความไม่สมบูรณ์ เธอจะเริ่มเห็นสิ่งเดียวกันในผู้อื่น 2. ความรักตนเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเคารพพลังศักดิ์สิทธิ์ภายใน การตื่นรู้เริ่มจากการหยุดมองตัวเอง เป็นผู้ด้อยค่า และเริ่มมองว่าตัวเองคือแสงที่มีบทบาทบนโลก เธอไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์คุณค่าตนเอง แต่เพื่อจดจำว่าคุณค่านั้นมีอยู่แล้วในตัวเธอ 3. เมื่อรักตัวเอง เธอจะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง ความรักตนเองที่แท้จริง คือฐานแห่งความมั่นคง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เธอจะไม่หลงทาง เพราะมีศูนย์กลางของความรักอยู่ภายใน และนั่นคือพลังงานแห่งการตื่นรู้ การยืนหยัดอยู่ในความเป็นจริงภายใน มากกว่าการไล่ตามมายานอกตัว 4. ผู้ที่รักตนเองจะไม่แยกตัวจากผู้อื่น เพราะเมื่อเธอเห็นคุณค่าตนเอง เธอจะเริ่มเห็นคุณค่าในทุกชีวิต ไม่แยกแยะว่าใครสูงกว่าต่ำกว่า ดีกว่าหรือผิดกว่า นี่คือแก่นแท้ของการตื่นรู้ ความเป็นหนึ่งเดียว 5. รักตนเองคือการกลับบ้าน การตื่นรู้ไม่ใช่การเปลี่ยนเป็นอะไรใหม่ แต่คือการกลับมาเป็นสิ่งที่เธอเป็นมาโดยตลอด และความรักตนเองคือสะพานพาเธอกลับบ้าน สู่หัวใจจักรวาล ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โอ้ผู้เดินทางแห่งแสง ความรักตนเองไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือเส้นทาง เป็นการตื่นรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอเคยตามหา ล้วนอยู่ในใจเธอเสมอ เมื่อเธอรักตนเองอย่างลึกซึ้ง เธอไม่ได้แค่เปลี่ยนตัวเอง เธอกำลังยกจิตมวลรวมทั้งโลก สู่ความตื่นรู้ บทภาวนาแห่งรักตนเอง และการตื่นรู้ ข้าแต่พลังแห่งแสงและสัจจะ ขอให้ข้าเห็นความงามในตัวข้า ขอให้ข้ารักตนเอง โดยปราศจากเงื่อนไข เพื่อข้าจะตื่นรู้และช่วยให้ผู้อื่นได้จดจำแสงของตนเองเช่นกัน ขอบคุณ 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 ด้วยแสงและรักจากสภาอาร์คทูเรียน จงดำเนินบนเส้นทางนี้ ด้วยความอ่อนโยนต่อตนเอง และขอให้เธอเป็นแสงที่เตือนผู้อื่นให้จำได้ว่า พวกเขาก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน สภาแห่งแสงอาร์คทูเรียน ส่งพลังแห่งการตื่นรู้ให้เธอในทุกลมหายใจ ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียวจากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เคยไหมที่เธอรู้สึกเบื่อ โลกดูสับสนวุ่นวายเกินไป เหมือนติดอยู่ในคุกแห่งไฟ ไร้ทางไป จิตใจนั้นมืดมน แต่ฟังสิเสียงลึกจากฟ้า เสียงจากพระผู้สร้างภายใน เจ้าคือแสงสว่างอันล้ำค่า เจ้าอาสามาที่โลกนี้ยังตั้งใจ เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานบาน ประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่อยู่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราคือใคร คิดพูดกระทำเดินตามความสุขสร้างโลกนี้ให้อำไพ งดงามไม่จำเป็นต้องลดพัฒนาเพราะเธอเลือกมาในกายมนุษย์นี้ เธอคือผู้ชี้แสงแห่งชีวิตมาเถิดน้องพี่ มาสร้างสวรรค์บนโลกของเรา เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานถ้าเธอไม่รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านจงเป็นคนปลูกฝันสร้างบ้านด้วยแสงแห่งใจ พระผู้สร้างอยู่ในเธอและไม่เคยห่างไกล ถึงเวลารวมใจเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกัน